จดหมายจาก Warren Buffett ถึงนักลงทุนเน้นคุณค่าในปี 2023 จดหมายจากบัฟเฟตต์นะคะ หลายปีที่ผ่านมานะคะ บัฟเฟตต์ก็ได้มีจดหมายนะคะ ส่วนของคนที่ถือหุ้นนะคะ ของบัฟเฟตต์เองนะคะ หลายปีที่ผ่านมาผมทำผิดพลาดไปหลายครั้ง นี่คือคำของ Warren Buffett ค่ะ Warren Buffett อุทิศเนื้อที่ส่วนแรกๆของจดหมายให้กับความถ่อมตัวของเขา เราจึงมีธุรกิจที่มีผลงานน่าอัศจรรย์ใจจริงๆ อยู่ในมือน้อยตัวนัก เขาอธิบายต่อ หลายๆธุรกิจในมือก็มีผลงานที่ดีใช้ได้ แต่กลุ่มใหญ่เลยกลับล่อแร่จนเกือบขาดทุนค่ะ แทบจะเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้วที่เราจะได้เห็นหัวเรือใหญ่ของ Berkshire Hathaway เริ่มต้นจดหมายจากปลายปากกาของเขาด้วยความผิดพลาดของเขาเอง ทั้งนี้จดหมายจากบัฟเฟตต์คือส่วนหนึ่งในรายงานประจำปีของบริษัท และเป็นเหมือนคัมภีร์ไบเบิลฉบับรายปีที่นักลงทุนทั่วโลกตั้งตารอคอย การยอมรับความผิดพลาดซึ่งเป็นเรื่องแรกๆที่เขาสื่อสารออกมาในข้อเขียนถึงนักลงทุนทั่วโลก จึงเป็นคำสำคัญที่นักลงทุนน่าหยิบไปคิดต่อ เพราะจากเนื้อความที่เขาอธิบายต่อจากนี้ จะเห็นได้ชัดว่าการพูดถึงก้าวที่พลาดพลั้ง ไม่ใช่การถ่อมตนจนเกินเลยของพ่อมดแห่งโอมาฮา แต่กลับเป็นแก่นสารของการสร้างพอร์ตการลงทุนระยะยาว ที่ดลบันดาลผลตอบแทนให้เขาได้ราวกับเวทมนต์ในอัตราทบต้น 19.8% ต่อปี ติดต่อกันถึง 58 ปี พังบ้างก็ได้ บัฟเฟตต์พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่หลายปีว่า หุ้นเพียงไม่กี่ตัวก็สามารถพลิกการลงทุนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ดังนั้นการยอมให้การลงทุนที่ผิดพลาดบ้าง ในบางครั้งจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ เขายกตัวอย่างการลงทุนของตัวเองเพื่อเน้นย้ำถึงเรื่องสำคัญเรื่องนี้ในจดหมายฉบับล่าสุดว่า การบริหารงานของผมตลอด 58 ปีที่ Berkshire การตัดสินใจส่วนใหญ่เข้าข่ายธรรมดา บัฟเฟตต์ยืนยันว่าผลลัพธ์อันน่าประทับใจของเรามาจากการตัดสินใจที่ดีเยี่ยมจริงๆ ซึ่ง 5 ปีจะมีมาให้เห็นสักครั้ง เพื่ออธิบายเรื่องนี้ให้เห็นภาพชัดๆ บัฟเฟตต์พาเราไปยังเมืองโอมาฮาในปี 1994 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของมหากาพย์ 7 ปีของ Berkshire Hathaway ในการทุ่มซื้อทุนโคคาโคล่าจำนวน 400 ล้านหุ้นที่มูลค่ารวม 1,300 ล้านเหรียญ และต่อมาเพียง 1 ปีพวกเขาก็ทุ่มซื้อหุ้น American Express ในมูลค่าเท่ากัน กลับมายังปัจจุบันการลงทุนหุ้นน้ำอัดลม เขาทะยานขึ้นมามีมูลค่า 25,000 ล้านเหรียญ ส่วนหุ้นบัตรเครดิตก็เติบโตไม่แพ้กัน โดยมีมูลค่าปัจจุบัน 52,000 ล้านเหรียญ ซึ่งรวมๆหุ้นทั้งสองจะมูลค่ารวมกันราว 1 ใน 10 ของการลงทุนทั้งหมดที่ Berkshire ปี 2022 บัฟเฟตต์สมมุติขึ้นมาว่าถ้าบังเอิญในทศวรรษ 1990 เขาได้ตัดสินใจลงทุนหุ้นตัวที่ 3 ในมูลค่า 1,300 ล้านเหรียญ เท่ากับโคคาโคล่าและอเมริกันเอ็กซ์เพรส แต่การลงทุนเจ้ากรรมตัวนี้ดันผิดพลาด และราคาไม่เพิ่มเลยในระยะเวลา 30 ปี ซึ่งทำให้มูลค่าปัจจุบันของหุ้นนี้อยู่ที่ 1,300 ล้านเหรียญเท่าเดิม ความผิดพลาดก้อนนี้ก็จะเป็นเศษเสี้ยวเพียง 0.03 ใน 10 ของการลงทุนทั้งหมดเทียบกับโคคาโคล่าบวกกับ American Express ที่มีมูลค่า 1 ใน 10 เพราะการตัดสินใจดีๆบางตัวบวกกับการลงทุนระยะยาว เข้ามาชดเชยลงทุนแย่ๆ นิทานของบัฟเฟตต์เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าวัชพืชจะเฉาตายเมื่อมวลไม้ใหญ่ผลิบาน เล่นหุ้นที่นี่เราไม่ทำกันแบบนี้ ชาลีและผมไม่ใช่นักเลือกหุ้น เราเป็นนักเลือกธุรกิจต่างหาก บัฟเฟตต์อธิบายถึงสิ่งที่ตัวเขาชาลีมังเกอร์ คู่หูของเขารวมถึงทีมงานทุกคนทำกันที่เบิร์กไชร์ นี่คือประโยคที่อธิบายปรัชญาการลงทุนของเขาได้ดีที่สุด และยังเป็นเรื่องราวอันดับหนึ่งที่เขาย้ำนักย้ำหนากับนักลงทุน เรื่องนี้ช่วยเติมเต็มเรื่องราวที่เล่าไปก่อนหน้าได้เป็นอย่างดีว่าเราหาการลงทุนที่ดีเพื่อลบล้างการตัดสินใจแย่ๆได้อย่างไรในระยะยาว ซึ่งบัฟเฟตต์อธิบายว่าเราจะต้องหาธุรกิจที่มีศักยภาพเติบโตที่ยั่งยืน และทีมบริหารที่วางใจได้ และลงทุนในธุรกิจเหล่านั้น เป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าการลงทุนที่ดีต้องมีศักยภาพเติบโตแต่อีกคำที่น่าสนใจในคำพูดของบัฟเฟตต์ก็คือการมองหาผู้บริหารที่ดี และเขาก็พูดเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าธุรกิจจะผิดพลาดบ้างเราเข้าใจ แต่ถ้าผู้บริหารประพฤติไม่เหมาะสม เรื่องนี้เราไม่ทนเด็ดขาด คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนอย่างยิ่งว่าเมื่อ Berkshire จะลงทุนพวกเขาลงทุนไปกับธุรกิจทั้งกระบวน ไล่ไปตั้งแต่ทีมผู้บริหารไปจนถึงพนักงานที่จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ทางธุรกิจ ไม่ใช่ลงทุนในหุ้นและอาศัยการขึ้นลงราคาหลักทรัพย์ตามความคาดหวังตลาดเพื่อสร้างผลตอบแทน จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมบัฟเฟตต์ถึงให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือของทีมบริหารในระดับที่ตัวเองยอมรับว่าอาจสุดโต่งไปด้วยซ้ำหากมองจากมุมของคนอื่น ธุรกิจแสนวิเศษในราคาสุดโง่งม ถ้าจะมีที่ไหนสักที่ที่จะมอบโอกาสอันหอมหวาน และบางครั้งก็ชื่นชมในการเป็นเจ้าของธุรกิจสักตัวหนึ่ง บัฟเฟตต์บอกว่าที่แห่งนั้นก็คือตลาดหุ้น เรื่องนี้สำคัญมาก คุณต้องเข้าใจว่าหุ้นมักถูกซื้อขายในราคาแสนโง่งม อยู่บ่อยครั้ง บ้างก็แพงหูฉี่ บ้างก็ถูกเหลือเชื่อ เขาอธิบายทั้งหุ้นและพันธบัตรต่างก็ยุ่งเหยิงไปหมด พฤติกรรมในราคาของสิ่งเหล่านี้เป็นที่เข้าใจ ก็ต่อเมื่อเรากลับมามองย้อนที่หลังเท่านั้นแหละ บัฟเฟตต์กล่าวถึงชาลีมังเกอร์ คู่หูผู้เต็มไปด้วยวาจาโผงผางดุดันว่า ครั้งหนึ่งชายผู้นี้เคยอธิบายถึงโลกการลงทุนเอาไว้ว่า เต็มไปด้วยนักพนันจอมทึ่ม และคนเหล่านี้จะไม่มีวันทำได้ดีเท่านักลงทุนผู้อดทน แต่เรื่องแบบนี้ก็มีประโยชน์อยู่บ้าง บัฟเฟตต์พูดถึงข้อดีของตลาดหุ้นที่นักลงทุนเน้นคุณค่าสามารถฉกฉวยได้ เพราะบางครั้งมันก็เปิดโอกาสให้เราได้มีส่วนร่วมในธุรกิจแสนอัศจรรย์ในราคาอันน่าทึ่ง แล้วทำอย่างไรต่อธุรกิจแสนอัศจรรย์นั้น คำตอบไม่ยาก ครั้งหนึ่งมังเกอร์เคยกล่าวประโยคสะท้อนถึงแนวทางการลงทุนในแบบของ Berkshire เอาไว้ว่า วอร์เรนกับผมขอเพิกเฉยกับตลาดที่ฟูฟ่อง สิ่งที่เรามองหาคือการลงทุนที่ดี และจะกอดมันเอาไว้อย่างดื้อดึงเป็นเวลานาน กำเงินสดและอดทน ความอดทนฝึกกันได้ สมาธิที่มั่นคงและความสามารถที่จดจ่อกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างยาวนานถือเป็นข้อได้เปรียบอันใหญ่หลวง ชาลีมังเกอร์ นี่คือคำตอบของคำถามว่า ควรทำอะไรเมื่อต้องเผชิญยามยากในโลกแห่งการลงทุน เพราะบัฟเฟตต์เชื่ออย่างแรงกล้าว่า การคาดเดาเศรษฐกิจและตลาดในอนาคตอันใกล้ เป็นเรื่องที่ยิ่งกว่าไร้ประโยชน์ เขาอธิบายวิธีการที่ทำให้ Berkshire สามารถถือบริษัทที่ดีในตลาดที่แย่ด้วยจิตใจที่ไม่สั่นไหวว่า เราถือเงินสดแบบเต็มกระบุงพร้อมด้วยพันธบัตรรัฐบาลอีกไม่น้อย และเราเลี่ยงทุกพฤติกรรมที่ทำให้เงินสดขาดมือในยามยาก เช่นเมื่อตลาดที่ตื่นตกใจเขาอธิบายต่อหน้าที่ของเราคือสร้างผลลัพธ์ที่น่าพอใจเมื่อเวลาผ่านไป ส่องผลงานของ Berkshire Hathaway เมื่อก้าวสู่ปี 2023 หลายปีผ่านมา Berkshire เติบโตได้กลางๆเมื่อเทียบกับตลาด แต่ที่น่าสนใจก็คือในเวลาผันผวนอย่างปี 2022 กลับเป็นเวลาที่หุ้นของ Berkshire เปล่งประกาย เพราะถูกซื้อขายอยู่ในจุดที่เกือบจะแตะจุดสูงสุด สวนทางกับหุ้นร้อนแรงอย่างหุ้นเทคที่ทำผลงานได้ย่ำแย่ เมื่อสิ้นปี 2022 บริษัท Berkshire Hathaway นั่งตำแหน่งผู้ถือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดใน 8 บริษัทชั้นนำ ได้แก่ American Express Bank of America Chevron Coca-Cola HP Inc. Moody Occidental Petroleum และ Paramount Global นอกเหนือจากรายงานประจำปีที่ Berkshire จะส่งถึงนักลงทุนเป็นประจำทุกๆต้นปีแล้ว ในไตรมาส 2 ซึ่งปีนี้คือวันที่ 5-6 พฤษภา Berkshire ก็จะมีอีกหนึ่งอีเวนต์สำคัญ ก็คืองานประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัทณเมืองโอมาฮา และนี่เป็นอีกหนึ่งงานสำคัญที่นักลงทุนตั้งตารอ และนี่คือจดหมายของ Warren Buffett ที่ให้แก่นักลงทุนค่ะ ฝากไว้นะคะ ใครที่อยากที่จะเริ่มต้นเรื่องของการลงทุนนะคะ เรียนรู้เรื่องของการลงทุน เราจะต้องศึกษาดีๆก่อนนะคะ ศึกษาดีๆก่อน เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เราต้องศึกษาดีๆ ศึกษาถึงธุรกิจของเขานะคะ ว่าธุรกิจของเขาจะดำเนินการไปได้อย่างไรบ้าง ฝากไว้นะคะสำหรับข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ จะมาฝากกันในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน แนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มั่งคั่งและร่ำรวยนะคะ ฝากไว้นะคะ ช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money